สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพวกเรามาทำคลิปในการกินอาหารนะคะกับช้างน้องเมตตานะคะ แต่ว่าก็ให้น้องเมตตานะคะ กินไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินทำอะไรกินดีวันนี้ปอย
วันนี้นะคะเราจะมีส้มตำนะคะกับหมูย่างนะคะ
ใครย่าง
หมูย่าง หมูย่างค่ะ
จะตำส้มตำก่อนนะถ้างั้นวันนี้ตำส้มตำอะไรดีอ่ะจัดก่อนจัดก่อน
ตำมั่วค่ะ
อ่ะขอเสียงก่อนเสียงเสียงก่อนแล้วลูกเร็วเสียงเสียงค่ะเสียง เสียงดังๆหน่อยจ้า วันนี้อร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับการใส่ผงชูรสเยอะหรือน้อยแค่นั้นแหละ หิวมากหิวมากไหม ถ้าหิวมากจะได้ตำเยอะๆ
ไม่ค่ะ
หอมมากเลยหมูอ่ะ
ดูความหอมของมันนะคะ
เดี๋ยวจะใจเย็นลูกพี่
ทุกคนได้กลิ่นไหมคะเนี่ย
อ่าใจเย็นลูกเดี๋ยวแม่ให้กินนะ วันนี้มีปูดองด้วยโอ้ยตกใจหมดเลย วันนี้โดนชกมีปูดองดองเองนะดองกับมือ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ปอยอะไรเนอะ
นะคุณไทยนะนะมันนั่นละเราบนนั้นจะเอ็นนั่นละ นั่นละมันมวย
ละละบอฮะ เราก็ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ
ภาษานะคะ
ชอบมากก็ใส่หวานมาก ที่ชอบมากก็ใส่หวานมาก
ชอบหวานก็ใส่
ชอบหวานก็ใส่หวานมากหน่อยนะคะ
อันนี้เราแบบรสชาติที่เรากินกันนะคะ
กระเพาะนะวันนี้
เราไม่ค่อยเน้นอะไรที่มันเป็นแบบว่าอนามัยสุขภาพเท่าไหร่
<laughs>
เราก็เน้นความอร่อยอะค่ะในการใส่ผงนัวเยอะๆ
ไม่มีมีดเดี๋ยวเอาไม่มีมีดมาเดี๋ยวเอาฟันกัดก่อน <laughs> มะเขือเทศนะส่วนผสมของเรามะเขือเทศ
กินไม่หยุดเลยนะเราอะ ฉันยังไม่ได้กินเลยเธอกินก่อนฉันเองนะ
ช่วงนี้อากาศหนาวๆร้อนๆรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะคุณพี่ค่ะ ลืมใส่กระเทียม
อากาศหนาว อากาศหนาวมากเลยค่ะดูดูหน้านะคะอากาศคือแบบอากาศหนาวจนเหงื่อไหลเลยค่ะอากาศหนาวมากเลยนะคะทุกคน
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือเป็น Facebook หรือทางเพจฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเนาะ
ใครอยากให้กินอะไรโชว์นะกับน้องเมตตา
กินเปลือกมันยังไม่ตาย
ก็บอกได้นะ น้ำปลานิดนึง น้ำปลาหนึ่งนะแล้วก็ผงชูรสเยอะๆหน่อยจะได้อร่อย
อย่าดราม่าเรื่องผงชูรสกันนะคะทุกคนมันเป็นความชอบส่วนบุคคลค่ะ
ถ้าไม่อร่อยมันก็บ่แซ่บเด้ โอ้
โอ้ เราจะให้อาหารช้างตอนนี้หมูไหม
อันนี้ ดองเองนะดองเองเลยอะดองใหม่ๆร้อนๆเลยดองเมื่อคืน ดองเมื่อคืนนะคะดองปูปูดองน้ำปลาปูนานะคะขาเก โอ้ แซ่บ เอาย่างหมูด้วยละหมูไหม้เด้อบอกให้ อืม
ได้ยินเสียงไหมคะ ไม่ของหมูไม่หมูไม่แน่ แต่ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะคะทุกคน ใครที่ดูตอนกลางคืนก็ขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้เหมาะกับตอนกลางวันนะคะ
หอมมากพลอย หอมได้ไหมนะหอมมันนะฮะ
โทมหัน โตัวละเดือดเดือดเดีย
เดี๋ยวเรามาใส่น้ำอะไรวะน้ำสวรรค์บอกเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำสวรรค์ชอบชอบตอนมากก็ใส่ตอนมากนะชอบตอนน้อยก็ใส่ตอนน้อยแต่สำหรับตัวหญิงเองหญิงชอบตอน นะคะเดี๋ยวหาเลือกตอนก่อน
ความอร่อยอยู่ตรงนี้นะ
ชอบกินในตอนเล็กๆอ่ะ ปลากระดีด้วยมึงเอ้ยอืม ไม่นะไม่นะไม่นะ อือสักสามช้อนไป
ถ้าคนสวยเนาะ ถ้าคนสวยหั่นมะนาวก็จะหนาๆนิดนึง
อืมหั่นยังไงให้มีน้ำเด้ออืมอร่อยอ่ะ โอ้ แซ่บมากเลย อืม โอ้ย ไม่อยากจะพูดว่ามันแซ่บมาก
ไปยังกระเด็นมา
ฉันตำไม่ค่อยเผ็ดแล้วเนี่ย
ไม่เผ็ดดีแล้วค่ะ
อืม
หมูใกล้สุกแล้ว
น่ากินมาก วันนานจะไปพวกเขาทีมงานคนนั่งดูเขากลืนน้ำลายตามพวกเราเลยนะ
นี่ให้น้องวันนั้นถ่ายคลิป
ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะโหดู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 
หมูน่าแซ่บ
อือแต่ว่าไม่ได้ไม่เผ็ดนะนี่ โอเค
ใช่ต้องถ้าหั่นหมูนะมันใส่หนาห้องอ่ะ
นั่นไงจาน
ลืมใส่อะไรรู้ไหม
ใส่อะไรคะ
ลืมใส่อันนี้
ใช่อันนี้คืออร่อยมาก
อันนี้ของแซ่บมากอันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ โอ้ยขอเสียงแล้วแม่ค่ะขอข้าวโพดหน่อยค่ะแม่
โอเคโอเคขอเสียงค่ะลูก
น้อง
เก่งมากเก่งมากเก่งมากสวัสดีค่ะเองนะอยากกินก็สวัสดีเอาแล้วกันนะลูกนะเพราะว่าแม่ไม่ได้มองหนูนะคะ
เออสวัสดีค่ะ โบทได้ก็ไอ
โอเคนะ ส้มตำไม่มีน้ำแต่ว่าอร่อยมาก อร่อยเพราะว่าปลาแดก อ้ว
เราอย่าพูดเราอย่าพูดคำหยาบนะคะปลาแดก
เสร็จแล้วเด้อหมูย่างเสร็จยัง โอ้ย
เราต้องเลือกปลารับประทานค่ะ
อืม เสร็จแล้วเสร็จแล้วหมูย่างหั่นเลย
ยังไงไปทันหมูย่าง
อืม กันโดยเนาะกันบอกกันโดยเนี่ยล่ะไหมเอ้ย เกิดอะไรอ๋อออนไหนได้หมดไหน เจนเนี่ยโดยโอ้ย ออนไหนเฮ้ย เอาเองบ่ อืม
เจ็บนะ เจนเฮ้ยอ่ะนี่
อันนี้ส้มตำเราก็จะออกแบบสีเขียวๆหน่อยนะเพราะว่าพวกเราเป็นคนรักอ่า
ไอเจนเราเรามันนำตกนำนำไก่
รักผักนะชอบผัก วางก่อนนะฮะ
นี่คือหน้าตาของคนที่ชอบผัก คุณก็จะแบบนี้อะค่ะ คนที่กินผักเยอะ
อ่ะงั้นกินเยอะๆนะ
<laughs>
อ่ะเขาอยากอยากกินขอเสียงหน่อยแล้วเสียงดังสวัสดีค่ะ เออเก่งมากค่ะกินไปด้วยกันน้องเมตตาจะกินแม่ก็จะกินด้วยนะ โอ้น่ากินมาก
กดโทรศัพท์ก่อนนะ
อันนี้ยังนี่ อยากกินก็ขอเสียงเอาเด้ออยากกินขอเสียงเอาอยากจะกินอย่างนั้นสิจ้าสวยเด้อสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆ
ไว้ว่าอากูมันได้
นะ
ค่ะ
สวัสดีสวยๆเสร็จหรือยังหิวแล้ว
ทีมงานว่าสวัสดีสวยแล้ว อะไรอย่างงี้
ขอข้าวหน่อยป้อยขอข้าวหน่อยละ
เสร็จแล้ว
อืม
ลุยเลยจ้าอากูอากู
เมตตานี้หอมหรือเปล่า
จ้าลงพืชๆ
<laughs>
จะใส่ไว้อะ
อาจจะอาจจะกินให้ดูนะคะอันนี้ย่างเองหมักเองย่างเองนะคะ จะรู้ว่า
ฉันว่าไม่ไม่ไปกินกับช้อนนี่ไม่เหมาะหรอกพวกเรา
ไม่เอาหนูกินมือไม่เหมาะเหมือนกัน หนูกินมือไม่เหมาะเหมือนกัน นี่นะคะ กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ที่จริงตอนแรก
อืม
ตอนแรกจะทำเป็นน้ำจิ้มพริกผงนะคะ แต่แบบ
เงาะเลยวะ
แต่ด้วยอ่ะ ด้วย
ความเข้าใจผิดนะคะ
ด้วยพังเหนียว
อือหือ อืม
กินก่อนไหมคะค่ะ ทำเลยค่ะ ดึงยากมากช้อนติดละ
อืม อร่อยอ่ะ อืมอืม
เฮ้ยเมยยัง เรียกเจ้าอีกที่ทำน้องเจ้า
ทีมงานวะทีมงานไหม
อืม
เรียกเจ้าไว้ไว้
อือหือ อืม
นี่นะคะ
จะไม่ไปนะพุทธจารย์ถึงไม่มาเลย
อืม อร่อยมากค่ะ
เออเออ
<laughs> แซ่บมากค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วเฮ้ยมันก็ตัดแล้ว
เดี๋ยวมาป้อน
โอเคค่ะ ให้ลูกเคี้ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวติดคอนะคะ เอาน้ำเสิร์ฟด้วยน้ำ
มีน้ำอีกไหมลูก
เดี๋ยวเยอะเลยคุยเยอะค่ะ
<laughs> อืม
อืม
เมื่อตาบอก หนูหิวมาก
อร่อยมากจริงๆค่ะทุกคน
อืมสุดยอด
อื
อืม
ม
เอ็มว่าเอ็มหมัดมวย มวยเขาจัดโดยบุญชีวะเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้โห
คำเดียวไปแต่ดูไม่สุภาพ
อ้าว
อืม ผัดกาด
<laughs>
อืม
อ๋อ
อืม ของก็หัว
เอ็มเอ็มอร่อยมากอร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ไม่ได้กินหรอคะแม่ตา
เดี๋ยว
เอาน้ำไหม
เอาน้ำมามันมีจะมีน้ำที่ไหน
นี่ไงน้
เฮ้ยหนาวอิงวันให้ให้แม่กินก่อนแป๊บนึงยังไม่ทันได้กินเลยเห็นไหม
ให้แม่
เช็ดตาอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ำ
เช็ดเราไม่กินเช็ดระวัง อ่าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เย้เอาซีดีมา ถ้ามันขี้เกียจน่ะ
นี่เราดึงโบโบแล้วอืม
อือหือ อร่อยเนี่ย
อร่อยมาก
อืม อือหือ
คำใหญ่ๆแต่อย่าใส่ปากฉันนะหรือไม่
แต่ทำจะตัดตัวอ่ะ
อืม
ตู้มีเบอร์น้องไปปล่อย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくた。
อืม
ก็ต้องไปเยอะไม่เหลือ
ในเบอร์
พันลมบินอ่ะ
เบอร์แล้วแหละวิวอาร์ตเนาะ
มันไอ้โคกน่ะมันจะเบียร์ขวด
เดี๋ยวอ๋อ
อือหือ
สีสันอาจจะดูไม่ค่อยน่าทานแต่อยากจะบอกว่าแซ่บมากนะคะทุกคน
อือหือ อืม
นี่คืออร่อยมากๆเลยนะคะ
หัวอาจารย์บัวเลยน้องบอย
อืม
คุณแบตเตอรี่ต่ำ
เอาศิลปะห้องก็หน่อยแน่
อืม กินจ้า กินสายบัว อืมโอ้ผักทิ้ง
อืม
เออ แซ่บ เออกินบัวลอย
กินสายบัวแล้วค่ะนี่
อืม
ข้าวโพดไม่กินแล้วค่ะจะกินส้มด้วยเหรอคะ
กินทุกอย่างที่ที่มีอ่ะจะกินทั้งเองกับฉันด้วยตอนเนี้ย โอ้โห อืม อืม
กินหมูไหม
ไปเด้อ
อืมทดสอบให้ช้างดมหมูมันกินหมูไหม
ภาพสวยนะ
กินหมูไหมแม่ตา
กินข้าวไหม
จะโดนทริปดราม่าไหมให้ช้างกินหมู
มีมีช้างตัวอื่นเขากินหมูเหมือนกันนะ
เนาะ
อืม
สะกิดใหญ่เลยแม่ตา
อืม สวัสดีค่ะเสือเขาลูก
อืมน่ารักจังเลย
อะไรนี้
อืม อืมหมูอร่อย
อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก
เรากินสกปรกมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มแบบ แซ่บมากค่ะทุกคน
หาห้องกระเป๋า
กินบัวลอยด้วย
ตัดเส้นแต่จางบ้านด้วยมั้งเครื่องเทียบ
อืม อ่า เหลือง
ให้แม่กินมั่งนะลูกใจเย็นๆ
อือหือ อร่อย อืม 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 อร่อยเด้ อืม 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 อือหือ
อร่อยมากจริงค่ะ
ไอ้กู
แซ่บมาก
อืม
แซ่บมากๆเลยค่ะ
อือหือ อร่อยนะ ไม่ธรรมดา
เห็นหน้าตาไม่เผ็ดแต่มันก็เผ็ดอยู่นะคะเนี่ย
เออฉันคิดว่าไม่เผ็ดนะตอนแรก เอามือแล้วกันเด้อ กินจนจบระบบเอามือ
ตอนแรกก็กระแดะว่าใช้มือไม่ถนัดนะคะแต่ตอนนี้ใช้มือแล้วค่ะ
อืม อืม อือหือ หมูหมู จิ้มจิ้มอือหือ อืม อือหือ อือหือ อืออือหือ อือหือ อือหือ มะนาว
เขาจะทำยังไงถ้าเขาได้กินมะนาว
ส้ม <laughs> ขายทิ้ง กูกินไปนี่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
คือมันอร่อยจนแบบไม่อยากจะหยุดเลยอะค่ะทุกคน
เรา เรากินอยู่ที่ไหนเนี่ย
ในตอนนี้เรากินอยู่นะ
กินอยู่บ้านเมตตา
ประเทศ อยู่ที่บ้านน้องเมตตานะคะ
บ้านเมตตาอยู่ที่ไหนอะ
อยู่บ้านตะกลางค่ะตำบลกระพูอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อืม
ตั้งอยู่บ้านเลขที่สองสองสองนะคะลูกค้าค่ะ
อือหือ
ถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมชมน้องเมตตามาได้เลยนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามปั๊ม พีทีนะคะเข้ามานี่คือแบบ
เจอ
เห็นเด่นชัดมาก
คนสวยอยู่หน้าร้าน
ใช่ค่ะคนสวย สวยมาก
สวยมาก สวยจนลืม สวยจนโลกลืม <laughs> สวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะ เอออ้าว อืม อืม อือหือ แซ่บมาก ขอฉีกปลาร้าหน่อยเด้อ ดูดูดู
แซ่บมาก
อือหือ ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดตรงนี้ อือหือ จริงชอบกิน ตอนมัน กินกับข้าวด้วยอือหือ ว่ากินตอนไหม ว่าไหม
ตั้งให้ตัว
อร่อยมาก
ไปอังกอร์
ล่าสุด สัตว์เลี้ยง
มีแมว
สัตว์เลี้ยงหันษานะคะ
ร้านนี้คือเลี้ยงทุกอย่าง
อืม
จะเป็นสวนสัตว์เลยก็ว่าได้
อืม ตอนนี้ ทีมงานนั่งน้ำลายไหลเต็มเลยอ่ะ กลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายอีก
ก็พยายามถึงจะ ถึงจะที่จะมาล่ะ
อืม
แต่เองนะคะมึงเลย
กลัวบัว ใจของเอ็มเยอะใจเยอะ
การชิมเนี่ย
อืม
เครื่องเนี่ยพื้นที่เต็มกูแล้วเครื่องไหน ชิมแล้วโหลดเกมพอดี
อืม อือหือ โอ้
อร่อยมากเลย
จ้าเจ้าเอ็มว่ะ เอ็มอีกเจ้าเออเยอะจ้าเยอะ เยอะ
ตัดละบ่
มูให้กับเพื่อนกันเนี่ยจ้าพี่เดียว
อืม
อ่ะ
มัวจะมัวจะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะอร่อยมากๆนะเมนูของพวกเราส้มตำแล้วก็หมูย่างนะคะพี่ๆคะ
ค่ะ
อ่ะฝากพี่ๆทุกๆคนนะคะที่ดูคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ